สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็ด้วยสถานการณ์โควิด ก็อย่างที่บอกเนาะ YouTube ป้าเป็น YouTube ทริปนอร์เวย์ ส่วนมากป้าก็จะลงการใช้ชีวิตที่อยู่นอร์เวย์ช่วงระยะเวลา สองสาม เดือนที่ป้ามานะคะ อันนี้ก็มารอบนี้ก็ special นิดนึงก็คือช่วงโควิดโอมิครอน นั่นหมายถึงว่าป้ามาก่อนที่โควิดโอมิครอนมันจะระบาด ประกาศหลายๆประเทศ ปิดประเทศอย่างอังกฤษอย่างเงี้ยปิดประเทศไปช่วงหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ระบาดกันเยอะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จากที่ป้ามาก็กักตัวสามวัน จากนั้นก็ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test ค่ะ ที่วิกลันค่ะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐบาลก็ไม่เสียตังค์นะคะ ถึงเราจะเป็นต่างชาติเข้าประเทศ หรือคนในประเทศนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีส่วนหนึ่งที่เราได้รับในการเดินทางครั้งนี้นะคะ แล้วก็การเดินทางของป้าเนาะก็ต่อเครื่องที่ฟินแลนด์ การต่อเครื่องในเขตเชงเก้นก็คือเราก็ผ่านตมที่ฟินแลนด์ อันดับแรกนะคะ เขาทำการสแตมป์พาสเราเสร็จเรามาถึงนอร์เวย์ เราก็รับกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็ไปตรวจ เอ ที เค ที่สนามบิน แล้วก็ค่อยกลับมาบ้าน แล้วก็กักตัวอยู่บ้านสามวัน เราก็ติดต่อโรงพยาบาลรัฐบาลที่หมู่บ้านเราในการขอตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test นะคะ ผลออกมาไม่ติด เราก็สามารถที่จะเดินทางได้ปกติ แต่ก็อย่างที่บอกช่วงนี้โควิดมันก็ระบาดในเขตเชงเก้นค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาว ที่หลายๆคนปกติก็จะมีอาการของไข้หรือเป็นหวัดอยู่แล้ว พอมีตัวนี้เข้ามาก็ค่อนข้างระบาดไวนะคะ ยอดนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าพัน นิดๆนะคะของผู้ป่วย แต่ผู้ป่วยของแถบต่างประเทศยุโรปเนาะเขาก็จะรักษาตัวกันอยู่บ้าน ถ้าไม่วิกฤตจริงๆค่ะ อันนี้ก็ต้อง save ตัวเองในระดับหนึ่ง แต่เขาก็ประกาศว่าเขตชุมชนพื้นที่ที่เสี่ยงก็ควรที่จะปิดแมสนะคะ ส่วนการงานสังสรรค์อย่างจะมีขึ้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยที่เขาประกาศช่วงนี้ก็คือว่าห้ามเกินสิบหรือยี่สิบคนนะคะ อันนี้เราก็ต้องมองถึงความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ แต่วันนี้ จากที่ป้าป้าพักฟื้นร่างกายแล้วเนาะก็เริ่มจะมีแรงป้าก็ ไปเดิน เหมือนเดิมจุดชมวิวเพราะว่าเมืองมันดันเป็นเมืองที่สวยงาม ที่ เป็นเขตนิยมหรือ popular ในช่วงซัมเมอร์ แต่ก็ในขณะเดียวกันก็เป็น เมืองที่ อยู่ได้แบบสบายๆไม่แออัดกับผู้คนนั้นหมายถึงว่าเราเดินไปออกนอกเมืองไปนิดนึงประมาณสิบนาที ก็มีสวนสาธารณะ ซึ่งจะ สามารถเดินวิ่งปั่นจักรยานได้นะคะแล้วก็จะมีแม่น้ำ ระหว่างกลางของเมืองซึ่งเป็นท่าน้ำ ที่เวลาซัมเมอร์เรือ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาจอดพักซัมเมอร์กันนะคะ ที่นี่สวยงามมากในช่วงซัมเมอร์นะคะจะเห็นเรือเล็กเรือใหญ่เต็มไปหมดนะคะ ซึ่งเป็นเป็นแม่น้ำที่เชื่อมต่อไปกับทะเลที่สามารถล่องไปได้อย่างใครที่เขามีเรือใหญ่ ที่เขาล่องใน สองสาม ประเทศในเขตนี้เขาก็มาแวะพักก็มีนะคะปีที่แล้วป้าก็เห็น ก็ค่อนข้างจะ popular summer นะคะช่วงไม่ใช่ซัมเมอร์ก็ เป็นที่ออกกำลังกายของคนในเมืองนี้นะคะ ไม่ไกลมากนะคะปกติป้าก็จะไปเดิน ออกกำลังกายนะคะเพราะว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะแต่วันนี้ป้าจะพาไปชมวิว top view คือจุดชมวิวที่อยู่บนเนินเขาที่เขาทำไว้ให้ชมวิวสามร้อยหกสิบองศาของ เมืองมันดันนะคะยังไงเราไปชมกันค่ะ ค่ะอันนี้ก็ป้าเดินมาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ข้างล่างนี้คือเป็นเมืองบันดัน ที่มีแม่น้ำผ่าน นี่ก็แดดร่มลมตกนะคะวันนี้อากาศดี ป้าเลยได้ชมวิว ที่สวยๆนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น เมืองแม่น้ำที่เชื่อมต่อไปกับทะเลนะคะในส่วนตรงนี้อันนี้คือสะพานที่แม่น้ำระหว่างกลางของเมืองนะคะในส่วนตรงนี้ ค่ะ วิวสวยงามมากแดดร่มลมตกพระอาทิตย์กำลังตกดิน ค่ะ บรรยากาศ ก็เย็น เพราะว่าอยู่ข้างบนลมเย็นมาก มี แดดก็จริงแต่มันเป็นช่วงของ winter time ค่ะอันนี้ออกมาเดินข้างล่าง มาเดินสวนที่ปกติเป็นที่ ตั้ง camping car แต่ฤดูกาลนี้ มันเปลี่ยนเป็น winter หน้าหนาวก็ไม่มีคน สวนใหญ่ สำหรับเด็กๆเวลามาพักผ่อน มีที่เล่น ถ้าเป็นบ้านเราชิงช้า แต่มีสปริง กระโดดจ้ำ เด็กๆสนุกในการเล่นเนี่ยถ้าเป็น กิจกรรม สำหรับเด็กๆผู้ใหญ่ก็น่าจะเล่นได้ คงไม่มีใครเล่นส่วนมากจะเป็นเด็ก ชิงช้า มั่นใจเดี๋ยวต้องลองเปียกไหมฝนฝนลง เดิน ออกไปทะเล หน้านี้ต้นไม้ก็ เฉาๆ ถ้าเรามองก็เหมือนต้นไม้ตายแต่เป็นช่วงฤดู winter คือหน้าหนาว ต้นไม้ก็จะเป็น ผลิใบ เขียวๆก็จะเห็นแต่ต้นสนถ้านี้เขาก็จะเรียกต้นคริสต์มาส คงทนเขียวขจีตลอดต้นคริสต์มาส ฝน ลงปล่อยๆฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะเห็นพระอาทิตย์ แต่ก็มาเดินวอร์มให้ร่างกายมันอุ่น เดี๋ยวเราไป ทะเล เงียบค่ะไม่ค่อยมีคน และอีกอย่างไม่ใช่วันหยุดด้วย วันธรรมดา เป็นวันหยุดเราก็จะเห็นคนเยอะกว่านี้ พาหมาออกมาออกกำลังกายมาเดิน แล้วก็คนก็จะมาวิ่ง แล้วช่วงนี้เป็นช่วง เก้าโมงสิบโมง ช่วงคนเขาทำงาน เสียงคลื่นทะเล ลมน่าจะมา แรงเหมือนกัน เป็นเหมือนบ้านพัก ค่ะ เป็นที่ให้คนมาพักผ่อน อยู่ติด ทะเล ไปดูกัน อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง ไม่มีอะไรทำก็ว่างๆก็เดิน ออกมา ถ้ามีแดดอย่าง summer ก็ นั่งตากแดดกันเต็มแถวนี้ เสียงคลื่น แดดส่อง นิดนึง ช่วงเวลาของ แดดนี้มีน้อยอย่างวันนี้ฝนตก แดดก็น่าจะมีช่วงนี้แหละเที่ยงๆจากพยากรณ์อากาศ หายหาย คุณยายมาเดินออกกำลังกาย น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้ว ค่ะ คลื่นทะเล หน้านี้หนาวคงไม่มีใครมาเล่นน้ำทะเล หลบผู้คน มาปลีกวิเวก ค่ะ เกาะเล็กๆเต็ม ก็จะมีบ้านพักตากอากาศแถวโน้น ทางโน้นก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ปาคา ที่สัญญาณเรือ ค่ะ น่าจะไม่เห็นนี่ค่ะ อันนั้นก็ฝั่งนั้นก็อีกซีกหนึ่งของหมู่บ้าน ทางนี้ที่เราเห็นเป็นคอนโด ตรงนั้นเพิ่งสร้างเสร็จมันเป็นช่องระหว่าง อันนี้ทะเลแล้วก็แม่น้ำเข้าไปในหมู่ ในเมือง คือหมู่บ้าน ก็จะเป็นทางเรือเข้าออกค่ะ โอเค ในวันที่อากาศเย็น อยู่ที่ห้าองศา